ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย หาเท่าไหร่ก็หา เฮ้ย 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 ไข่ นี่มันไข่อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไข่แตก ตัวอะไรเนี่ยอ๋อทำไม ไอตัวพวกนี้มันหน้าเหมือนพลอยบิวตี้วินนี่เลยอะพลอยบิวตี้วินนี่
เฮ้ยพลอยวินนี่เพิ่งมาดูนี่แล้ว
ไหนอะบิวตี้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเสื้อครูเฟิร์น
เอา
แก ฉันเคยได้ยินว่าตรงนี้อ่ะมันเป็นทรายดูดอะแก
เฮ้ย
ฮะ ทรายดูด
ทรายดูด
ทรายดูดแกครูเฟิร์นจะเป็นอันตรายไหมอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าครูเฟิร์นจะโดนทรายดูดไปแล้ว
เอา เฮ้ย ไม่เกี่ยวหรอกมั้งครูเฟิร์นเขาไปว่ายน้ำหรือเปล่า
วินนี่แกระวังนะ
โอ้ยพวกแก ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยโอ้ยพวกแกผลักเราลงมาทำไมเนี่ย
พวกแกไม่ต้องไปช่วยพึกหรอกขนาดพึกยังไม่ช่วยพวกเราเลย
นั่นนี่คนแบบแกมันต้องโดนอย่างเงี้ยแหละพึก
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
โอ้ย ไม่น่ากินอาหารซีฟู้ดไปเยอะเลย แล้วนี่ ครูเฟิร์นกับพวก พลอยบิวตี้วินนี่นี่จะรอเราไหมเนี่ย เฮ้ยรอหน่อยก็ไม่ได้คนท้องเสียอยู่เนี่ยโอ้ย ใส่ยากใส่เย็นเนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่เดินตามหามาตั้งหลายวันแล้ว2 วันแล้วเนี่ย ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าเราพลัดหลงกับทุกคนน่ะ แล้วดูดิ เกาะที่เนี่ยกว้างก็กว้าง ใหญ่ก็ใหญ่ แล้วเราจะไปหาทุกคนจากไหนเนี่ย ทุกคน ทุกคน หายไปไหนกันหมด โอ้ยปวดท้องก็ปวดท้อง ทุกคน ไปไหนหมดเนี่ย ครูเฟิร์น พลอย บิวตี้ วินนี่ เฮ้ย นี่ทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ หายไปไหนกันหมด ครูเฟิร์น บิวตี้ วินนี่ พลอย ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย หาเท่าไหร่ก็หา เฮ้ย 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 ไข่ นี่มันไข่อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไข่แตก ตัวอะไรเนี่ยทำไม ไอตัวพวกนี้มันหน้าเหมือนพลอยบิวตี้วินนี่เลยอ่ะพลอยพลอยบิวตี้วินนี่
ใช่เราหรือเปล่าอ่ะ ฉันว่าใช่แน่ๆเลย เราออกจากไข่มาก็เห็นเขาเป็นคนแรกนี่
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออะไรนี่เราเพิ่งเองเดี๋ยวนี่เราเพิ่งเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หรือเอ้ย หรือว่าพวกแกตายไปแล้วเนี่ยทำไมถึงเรียกเราพ่อเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะ หรือว่า เราจะเลี้ยงพวกนี้เป็น ลูกเราแล้วเราก็จับมันไปขายดีนะ ใช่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 พ่อเองพ่อเองโอ้พ่อเอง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 โอ้ พ่อเอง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 
รักพ่อ
พ่อเอง
โอ้ทรายเต็มเลยพ่อไป ลงน้ำสิจะได้
ไม่
ล้างทรายออก
ไม่เป็นไร
สอนพวกเราว่ายน้ำมาสิใช่พ่อว่ายเก่งมากดูเลย
<laughs> ตายแล้ว ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยสิ นี่ลูกจ๋านี่ลูกๆเห็นครูเฟิร์นกันไหม
ผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิง
ที่ใส่ชุดสี
น้ำตาล
ใช่เลย อยู่ทาง นู้นค่ะ
อ๋ออยู่ทางนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบใจนะลูกๆรอพ่ออยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยว พ่อมา เฮ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยให้สอนว่ายน้ำด้วย ครูเฟิร์น ครู ครูเฟิร์น ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
อุ้ยดูสิมีมนุษย์หลงมาให้เรากินอีกแล้วอ่ะคนเก่าอ่ะกินไม่สะใจเลยอ่ะ
นั่นสิพวกมนุษย์หน้าโง่หลงมาให้เรากินอยู่ดีก็ไม่ว่าดี
รอบนี้นะฉันอ่ะจะกินให้สะใจไปเลย สมองของมนุษย์นี่นะช่างมันอร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนนะแกจะกินขนมก็กินไป ฉันขอเป็นลูกกระตาละกัน
ฉันขอท่อนล่างละกัน
ท่อนล่างหมายถึงอะไรอ่ะ
ขา
เดี๋ยวทำไมพวกเธอ ทำกับครูเฟิร์นแบบนั้นล่ะ
ก็พวกฉันหิวไง
ใช่แล้วตอนนี้พวกฉันก็หิวอีกแล้ว
ฮะ
แกต้องมาเป็นอาหารของพวกฉันให้ดี
เดี๋ยวฉันไม่พ่อของพวกแกนะ
แกคิดเหรอว่าพวกฉันอะเพิ่งฟักออกมาจากไข่
ใครที่ผ่านมาเกาะเนี้ยก็โดนพวกฉันกินหมดนั่นแหละ นายก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
นี่
เราเป็นอาหารของฉันด้วยซะดีๆ
ช่วยด้วยอย่าอย่า ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ อยากกินฉัน อ้าว เฮ้ย ครับครูครับนี่ เราไม่ได้ไปทัศนศึกษากันที่ทะเลเหรอครับครู
ทัศนศึกษาอะไรเธอนี่รู้เลยครูรู้เลยว่าเธอหลับเนี่ยนะ ใครเขาจะทัศนศึกษา ไม่มีทัศนศึกษาทั้งนั้น ฝันเป็นตุเป็นตะ
แต่ผมอ่ะ เห็นพลอยอ่ะ กับบิวตี้อ่ะเป็นนางเงือกด้วยนะ
เดี๋ยวทำไมพวกเธออ่ะ
แล้วผมก็โดนทรายดูดอ่ะครู ช่วยเราด้วยแล้ว ก็
ไปไปไปเธอในพึกสรุปเมื่อกี้ครูสั่งงานว่ายังไงไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย ชอบฝันเป็นตุเป็นตะ เอ้ยนางงนางเงือกอะไรเนี่ย ดูทุกคนดูเพื่อนเธอ
นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ ก็เจ็บนี่ว่า โอ้ย เจ็บ